สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงเนาะประจำเดือนพฤศจิกายน พศ 2565 นะคะ เป็นเดือนของคนที่เกิดในเดือนของเดือนมีนาคมนะคะเพราะ เราจะมาดูกันเลยในด้านความรักการงานด้านสุขภาพนะคะ คนที่โสดสนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าคนที่โสดไม่สนิทเนาะ แล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วด้านสุขภาพการงานโชคลาภนะคะ เรื่องของการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะ ขอหมอจับไพ่สักครู่ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ในไพ่ขึ้นมานะคะ เรื่องการงานอันดับแรกเนาะที่หมอจะเตือนคือระวังมีการขัดแย้งนะคะ ของเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายนะคะ หรือว่าอารมณ์เกิดการอารมณ์ฉุนเฉียวหรือพูดจาโดยที่เราไม่ทันระวังปากคำพูดเราก็ได้ระวังไว้นิดนึงอาจจะมีการขัดใจหรือมีการโต้แย้งโต้เถียงกัน หรือว่าการขัดคอกันเกิดขึ้นในช่วงประมาณต้นเดือนนะคะ ให้ระวังไว้นิดนึงเนาะช่วง2สัปดาห์แรกค่ะหลังจากการเดือนไปแล้วจะปรับปรุงหรือเคลียร์กันได้จะไปในทิศทางที่ดีเรื่องการงานถ้าเกิดคุณทำเกี่ยวกับข้าราชการนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในไพ่ขึ้นมา หรือว่าทำงานเกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจนะคะ การเซ็นเอกสารอะไรต่างๆ ดูให้รอบคอบหรือเรียบร้อยนิดนึงเนาะในไพ่ขึ้นมาจะมีการตกขัดตกบกพร่องอะไรบางอย่าง ถ้าทำงานเป็นหมู่คณะประชาสัมพันธ์ หรือว่าการซื้อมาขายไปอะไรเงี้ยในเดือนนี้จะดีมากขึ้นเนาะในไพ่ขึ้นมาสิ่งที่หมอกำลังจะบอกนะคะ ถ้าเกิดติดขัดอะไรหรือพูดจาไม่เข้าหูก็คือเรื่องที่จะไม่พูดนะคะ หรือว่าเดินออกไปไปสูดอากาศหายใจที่มันดีมากขึ้น เราจะได้จิตใจปลอดโปร่งมากขึ้นที่หมอบอกแล้วก็จะได้ ประสานงานไปในทิศทางที่มันดีมากขึ้นนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะมาดูสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ระวังจะมีเกณฑ์การนอกใจนะคะ อาจจะเป็น มันเป็นทั้งสองฝ่ายได้อาจจะเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็ได้ หรือว่าเผลอไปดูในโลกโซเชียลออนไลน์มากเกินไปเกิดรักรู้สึกชอบคอชอบใจหรือเผลอคุยกันก็ได้นะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์ยืดเยื้อกันมา หรือทำให้เป็นรักคาราคาซังมือที่3เข้ามาได้สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วเนาะเตือนระวังปัญหาการผิดศีลข้อ3ไว้นิดนึงในเดือนนี้เฝ้าระวังหน่อยนะคะ หรือเผลอไผ แอบคุยแอบชอบหรือคุยกันไปโดยบางทีอาจจะไม่คิดอะไรแต่สุดท้ายกลายเป็นผลพวงที่ตอบรับกลับมาทำให้มีการยืดเยื้อ หรือทำให้ภรรยาหรือสามีจับได้ก็ได้ให้ระวังไว้นิดนึงนะคะ ที่หมอบอกเนาะอย่าผิดศีลข้อ3ดีที่สุดค่ะ และสำหรับคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะมีการมีปากมีเสียงงอนงอนรักๆเลิกๆกันก็ได้ในเดือนนี้ หรือว่าตัดสินใจจะ move ก็ได้ในไพ่ขึ้นมานะคะ แต่อาจจะเป็น move การวงกลม ถ้าเกิดเขากลับมาเคลียร์หรือขอความแก้ไขปัญหาอะไรเกิดขึ้นมา คุณก็อาจจะกลับไปดีกันได้สิ่งที่หมอบอกเนาะก็คือดูให้ดีนิดนึง ถ้าเกิดจะกลับมาพูดคุยกันว่า มันมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยแค่ไหน เพราะว่าหมอมองว่าทุกคู่ไม่มีใครดีไป 100% ทุกคนละค่ะ นั่นก็มีทั้งสิ่งดีและไม่ดีเข้ามาที่หมอบอกก็ดูตัวเองให้ดีนิดนึงเนาะ แล้วก็มาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะคะ มีโอกาสบางคนที่มองหางานใหม่อะไรเงี้ยจบยุติความสัมพันธ์กับสิ่งเก่าๆไปแล้ว หรือเลิกลากันไปแล้วกับแฟนในอดีตก็ได้ในไพ่ขึ้นมามีการเริ่มต้นชีวิตใหม่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่การทำงานใหม่หรือโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยบางคนอาจจะไปถึงต่างแดนต่างประเทศได้นะคะ ในไพ่ขึ้นมาเนาะถ้าเกิดคนที่โสดสนิทก็อาจจะเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามา ถ้าเกิดคุณเปิดใจอีกครั้งจะเจอคนที่ดีหรือว่าเจอคนในสายงานเดียวกันเพื่อนร่วมงานก็ได้แอบรักแอบชอบ อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ได้ในไพ่ขึ้นมา หรือว่าลักษณะอายุมากกว่ากัน 2-4 ปีนะคะ ในไพ่สิ่งที่หมอจะบอกเนาะก็คือดูให้ดีรักตัวเองก่อนเสมอเคารพรักตัวเองแล้วก็จะเจอสิ่งที่ดีและสิ่งที่ใช่ที่หมอบอกนะคะ ช่วงเดือนนี้หมั่นไปทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงหรือว่าถวายแสงไฟไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟนะคะ หรือว่าเทียนเข้าพรรษาก็ได้สักคู่หนึ่งเนาะแล้วก็น้ำเปล่า1แพ็คนะคะ มีโชคมีลาภเข้ามาอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่ได้นะคะ อาจจะเป็นรางวัลที่3ที่4ได้เนาะในไพ่4 5 6ได้ค่ะ สิ่งที่หมอบอกพยายามสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆนะคะ จะมีโชคลาภในเรื่องการงานก็จะดีในไพ่ขึ้นมา ยิ่งการเดินทางอาจจะมีโชคลาภมากขึ้นที่หมอบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าบางคู่บางกรณีเนี่ยเสียผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เป็นบุคคลในบ้านที่เราเคารพนับถือการจากลาหมอก็ขอแสดงความเสียใจด้วย ขอให้หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เสียไปแล้วนะคะ แล้วคุณก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาขอพรนิดนึงนะคะ จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานและโชคลาภที่หมอบอก ปัญหาด้านสุขภาพระวังการวิงเวียนศีรษะนะคะ ระบบหลอดลมนะคะ ระบบหายใจเนาะหรือทางเดินอาหารที่หมอจะเตือนไว้นะคะ ด้านสุขภาพเนาะระวังไว้นิดนึง เรื่องการเงินในเดือนนี้อาจจะติดขัดช่วงแรกนะคะ กลางเดือนแรกหลังกลางเดือนหลังไปแล้วจะดีช่วงแรกอาจจะติดขัดนิดนึงที่หมอบอกนะคะ ก็ดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพอากาศเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็คือนอนห่มผ้าหนาๆเนาะบางคนทั้งห่มผ้าด้วยเปิดพัดลมด้วยก็ได้ แต่ก็ห่มผ้าให้อุ่นไว้สุขภาพร่างกายจะได้หายใจสะดวกมากขึ้นนะคะ การดูดวงนี่เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ในที่นี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนของหมอนะคะ ขอให้บุญรักษานะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ประสบความสำเร็จในทุกด้านที่มุ่งหวัง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองปลดหนี้หมดสินมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะ รวยๆเฮงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ